สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับนะ หลังมื้อลอยกระทงครับนะ <coughs> ช่วงนี้ก็งานภารกิจ บ่มีหยัง เฮ็ดคอกงัวครับ หาหญ้านิดหน่อยครับเนาะ มื้อนี้ก็น่าจะได้เต็มที่ครับ เอ้า สะดือบ่ทันได้แห้งอยู่ครับนะ สำหรับ <coughs> น้ำแดง แม่เลียหลายครับเนาะ ทาหยังก็บ่อยู่ครับนะ ให้เบิ่งกันนะ เบิ่งสภาพไกลๆ โอ้ ตายแล้ว ทันได้แห้งอยู่ครับ ทันได้หลุดครับ ห่วงลูกเนาะ สายตอง สายผูกคอหลุดครับนะ แสดงว่าขาด ไปเกาะหยังบุ <coughs> ข้างในก็เป็นพื้นบ้านครับนะ ด้านนู้น กระโตกกระตากเต็มอยู่ไกลก็ได้ครับเนาะ พื้นบ้านแยกออกไปครับนะ ส่วนแม่น้ำตาลเอาไว้พุ้นบ่อยู่ครับนะ แคบครับนะ คอกใหม่ก็ <coughs> เอามาไว้นี่ครับ แม่แดงครับ แต่ปัญหาอยู่ครับ มีปัญหาครับนี่ครับ ต้าวครับนะ <coughs> ต้าวน้อย ไล่ตำต้าวน้อยมานี่ <coughs> ก็น้องน้อยเฮาครับ น้องลูกแม่แดงครับ มีหมู่ครับนะ แยกสอง สองสองนะครับนะ สำหรับงัวแม่ลูกอ่อนนะครับเนาะ ภาพดีกันแล้วครับเนาะ เหลือแต่นี้ครับนะ แต่ดือบ่ทันได้หลุดครับนะ แม่เพิ่นยังเลียอยู่บ่เซาครับนะ บ่แห้งครับนะ เพิ่นบ่เลียนี่อาจจะแห้งแล้วครับ ป่านนี้หลายมื้อครับ สีแดงแป๊ดครับ ได้แม่เลยครับเนาะ น้ำตาลแดงนะ <coughs> น้ำตาล <coughs> แล้วก็น้ำแดง น้ำตาลแดงนะ แล้วก็นี่ครับ อยู่แต่เจ้าของกะไคแน่ขึ้นครับนะ สำหรับสมโชค งัวท้องคลอดปีหน้านะครับเนาะ กำหนดคลอดประมาณมีนาครับเนาะ ประมาณมีนาจำได้นะครับเนาะ เหลือตัวเดียว เป็นข้ามปีหน้าไป ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยได้กินอิ่มกินเต็มปานใดครับเนาะ เพิ่งทำคอกงัวใหม่แล้วก็ <coughs> ครับ บ่ค่อยได้หาตัดในสวนครับ ตัดให้หลายบ่ได้ครับเนาะ มันจะหมด ค่อยๆตัด ทยอยตัดนะครับเนาะ มาปั่น นี่ครับ แยกมาอยู่แต่เจ้าของครับ สำหรับบุญโฮมครับนะ บุญโฮมนี่แม่นี่ครับ แม่แดง ไอ้แม่ อ้าว สมโชคครับ ไปถูหยังเนาะเนาะ สายพายขาดนะครับ เป็นตาได้เฮ็ดใหม่บัดนี้ครับเนาะ <coughs> แล้วมันท้องบ่อยากบาย แต่ว่าเบิ่งสภาพบ่น่าจะรอดครับเนาะ เบิ่งลักษณะแล้วต้องมัดใหม่หรือเปล่าครับนี่ เริ่มจะขาดแล้วครับนี่ จับบ่ได้ครับเนาะ เอาไปถูครับนะ เป็นไปได้นี่ต้องเปลี่ยนครับเนาะ จะเปลี่ยนได้บ่ ของแก่ก็บ่อยากเปลี่ยนครับเนาะ นี่ครับ เปลี่ยนใหม่อาจจะดีกว่านี้ครับเนาะ <coughs> ก็ย้านครับเนาะ บ่กล้ามากินนี่ ขนาดอยู่แต่เจ้าของก็ยังย้านครับเนาะ ตอนแรกอยู่นำกันกับแม่ทวีทรัพย์ไล่ครับเนาะ มานี่ครับ สู้กับทวีทรัพย์ได้แล้วครับ กลายเป็นนี่ครับ ตัวย้านตัวเดียว เขาก็รุมซอยกันนะครับเนาะ นี่ก็ถือว่าแยกไปแล้วครับเนาะ เป็นพ่อแม่ลูกอ่อนครับ แยกกันไปครับเนาะ ถือว่าแบ่งโซนลงโตครับเนาะ <coughs> ประมาณ 7 โมงกว่านะครับเนาะ <coughs> ด้านนี้ก็จะเป็นเฉพาะครอบครัวเพิ่นครับเนาะ ตอนแรกใส่ ของเราก็ประมาณ 90% นะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เฮ็ดตัวนี้ครับนะ เฮ็ดฮางครับ เฮ็ดไม้ขัด แต่ว่าทันแล้วดีแล้วก็ทันได้อ้อมผาดางนะครับเนาะ มันจะขยายฮางอีกด้านนี้ครับเนาะ คงสิบ่ได้เฮ็ดง่ายครับเนาะ <coughs> หาหญ้าหาหยังให้เพิ่นก่อน บ่ได้กินหลายมื้อครับเนาะ <coughs> กินอยู่แต่ว่าบ่เต็มที่เนาะ หาฟางเพิ่นเกี่ยวข้าวใหม่นำ <coughs> นี่ก็ <coughs> หนูใหญ่เฮา นอนพี้ครับ บ่ค่อยอยู่นำหมู่ครับเนาะ แยกของเพิ่นไปอยู่พุ้นเนาะ <coughs> ในยามมื้อนี้ครับนะ ด้านข้างทันได้ถมดิน ถมที่อีกเนาะ ดินบ่ทันพอ นี่ก็จะเป็น <coughs> แก่งครับ นี่กำลังสิหลายขึ้นมาแน่ครับนะ พอได้เบิ่ง แก่งครับ <coughs> อยู่กับเอื้อยครับ คำแพง คำแพงน้ำแก่งนะ นี่ก็แม่กับลูกครับนะ แม่อึ่งเผากับทวีทรัพย์ครับ <coughs> อยู่นี่ก็จะมีห้าตัวนะครับเนาะ ตอนแรกใส่น้ำตาลมานำ แต่ว่าน้ำตาลนี่ เพิ่นหวงลูกครับ กินพื้นที่ไปครับเนาะ ก็จะขยับออกไปอีก แต่ว่าก็บ่มีเวลาครับเนาะ แต่เป็นช่วงปล่อยงัวอาจจะมีเวลาเฮ็ดอยู่ครับเนาะ <coughs> บ่มีเวลาเนาะ เฮ็ดฮางไปหมู่บ้านครับ ได้ส่ำนี้ครับเนาะ อ้อ หลุดครับ แสดงว่าเพิ่นออกมาด้านนอกนะครับนะ สำหรับน้ำแดง สายคอเพิ่นเลยหลุดนะ แม่เพิ่นฮ้องหาอยู่ เพิ่นบ่มักอยู่นำหมู่ครับ แม่เพิ่นมักเลีย บ่มักอยู่นำแม่ น้ำแดงครับ คอกก็อยู่ตรงข้ามกันเลยครับเนาะ <coughs> ความยาวก็เกือบส่ำๆ กันนะครับเนาะ ความยาวเกือบใส่ นี่ครับ ซื่อว่ามันซื่อกันนะครับ เกือบใส่ฮางครับ ใส่ฮางอีก ขยับไปตัวนี้อีกครับ แล้วก็ล็อกหนึ่งสำหรับขนาดนี้อาจจะส่ำกันนะครับ สูสีแล้วความยาว แต่ความกว้างบ่ได้ครับ <coughs> กว้างติดด้านข้างนี่ครับนะ ดินบ่มีครับนะ มันดินมีเนี่ยยาวไปอีกจักหน่อยอยู่ครับนะ แต่ว่าส่ำนี้ครับ ถือว่าได้อยู่ครับเนาะ แต่ยับเลยเสาไปอีกนิดนึง หรือว่ายับชิดเสานะครับเนาะ เอามาชิดเสานิดนึงครับ แต่ว่าก็ย้านฝนย้านฟ้าคือว่าเนาะ หลังคาไปอีกบ่ได้ ประมาณนี้ครับนะ ก็เป็นคนออกแบบนะ <coughs> จ้างคนมาซอยเนี่ย แล้วก็มีฟาร์มแขกมาเก็บรายละเอียดครับนะ มาอีกแล้ว <coughs> ตัวเสียงดังมาแล้วครับ ออกไปเล่นน้ำกลับเข้ามาครับนะ คอกมันอยู่พุ่นครับนะ คอกมันอยู่นี่ครับ เป็นยางไปอยู่นะครับ ไปออกทางท่อโรงสีมาครับนะ ทางกองแก็บ คอกเพิ่นจะอยู่นั่นครับ คอกเพิ่น เกือบแล้วดีครับ <coughs> ไป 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 มาไล่จิกไก่น้อยครับนะ แหบไก่น้อยอย่างดีครับ หมาก็บ่ย้าน งัวก็บ่ย้าน ถืกเขาซนเอาครับ <coughs> โหดอีหลีครับ <coughs> คนก็บ่ค่อยย้านครับนะ ถือว่าเจ้าของตัวใหญ่นี่ครับ ฟาร์มเขาก็เกือบแล้วดีครับนะ มาอีกแล้ว สุมไฟเอาครับยามคืน <coughs> สุมไฟเพิ่นด้านนี้ครับนะ ก้อนเกลือก็มีสามก้อนครับนะ ก็ใส่ท่อมา ด้านข้างนี้ครับนะ ก็ถมดินจักหน่อยครับนะ ก็จะมานะครับ ภาพเฮาตรงกันครับนะ ปากคอกนี่ครับ ใกล้เคียงกันนะครับนะ ตรงกัน แต่ว่าตอนเอาเข้า <coughs> มื้อแรกนี่อาจจะยุ่งยากวุ่นวาย มื้อที่สองนี่ครับ เพิ่นฮู้แล้วครับเนาะ เพิ่นเข้ามาเองครับเนาะ ไล่มาจักหน่อยเพิ่นก็เข้ามาครับเนาะ ถือว่าแบ่งโซนเรียบร้อยครับเนาะ เหลือแต่ขยับขยายจักหน่อยครับเนาะ ยื่นออกไปด้านนู้นนะครับเนาะ ยื่นออกไปด้านนู้นแล้วก็ <coughs> ขยายด้านข้างครับนะ บ่ขยายก็แล้วไปครับนะ ความกว้างก็พอได้ลุ้นครับนะ <coughs> กว้างก็ 3 เมตร กว้าง 3 เมตรอยู่ครับ ยาวมัน 7-8 เมตรครับนะ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ กว้าง 3 เมตรกว่า 3 เมตร 4 เมตรนะครับนะ เกือบ 4 เมตร แล้วรวมๆ คอกประมาณ 4 ยาวประมาณ 8 ถึง 10 นะครับนะ แม่นบ่ อ๋อ สุดนะ โอ้ 10 กว่าอยู่ครับนะ 12 นะครับนะ โดยประมาณ <coughs> 6 2 12 6 2 12 ห้องยาว 12 14 10 14 15 นะครับ ประมาณ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่พ้อส่ำนี้ บ่พ้อกันโดนครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ตรงนี้ก็อดทนกันไปก่อนนะ ใกล้สิได้ไล่ทุ่งแล้วครับนะ จักหน่อยก็สิได้ไล่ทุ่งแล้ว พ้อกันอีกครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ